อืมปัญหาคลาสสิกมาก นะฮะทำสิ่งแรกน่าจะต้องทำใจก่อนครับ จริงๆแล้วทำใจให้สบายๆว่าเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างเราจะต้องเตรียมตัวกับอะไรบ้างนะถ้าเราทำใจได้สบายแล้วเนี่ยเวลาที่ใจมันว่างๆเนี่ยใจมันก็จะไม่ขุ่นเราถึงจะสามารถที่จะ มองหาโอกาสต่างๆได้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆนะแต่ทีนี้ถามว่าถ้าอยู่บ้านแล้วขายของไม่ออกทำไงดีผมมีให้ ให้เทอรี่สักหนึ่งอันครับเป็นการตลาดแบบตรง หรือเราเรียกมันว่า Direct Marketing ใน Direct Marketing เนี่ยมีวิธีในการขายหลายอย่าง หนึ่งในนั้นคือ Direct Mail Direct Mail คือจดหมายครับ ลองคิดดูสิถ้าวันนี้เนี่ยคุณได้รับจดหมายจากใครสักคนหนึ่งถามจริงๆรู้สึกยังไง บางคนบอกโอ้ยก็เฉยๆอะแต่หลายคนรู้สึกดีใจมากนะครับเพราะไม่มีใครส่งจดหมายมาถึงนานแล้ว วิธีที่สองครับง่ายกว่านั้นคือโทรศัพท์ครับ มีรายชื่อลูกค้าไหม ถ้ามีรายชื่อลูกค้าก็ดีใจด้วยครับแต่ถ้าไม่มีกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนองครับแสดงว่าคุณไม่เคยคิดจะดูแลลูกค้าที่ผ่านมาเลยดังนั้น ถ้าใครไม่มีลูกค้าอาจจะใช้วิธีนี้ไม่ได้แต่ถ้าท่านไหนที่พอจะมีอยู่บ้าง โทรไปหาเขาครับ สวัสดีครับพี่เป็นยังไงบ้างครับ ผมทรงพลนะครับโทรจากบริษัททีวี ไดเร็ค ครับวันนี้เนี่ยผมต้องรบกวนโทรมาหาพี่เพราะว่าเราโควิดกันครับอยู่บ้านครับกำลังหาช่องทางครับแล้วผมก็ตัดสินใจใช้ความห้าวหาญมากเลยครับในการจะโทรหาพี่เพื่อจะมาโทรมาขายปากกาอันนี้แหละครับพี่นะฮะ บลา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 นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องคิดสคริปต์ <coughs> ที่สำคัญ เวลาโทรไปต้อง identify ตัวเองก่อนนะครับว่ามาจากไหนเป็นใคร นะฮะถ้าเรารู้ชื่อเราอ่านชื่อรู้ไหมครับว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เช่นชื่อส้ม ต้องรู้นะครับว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้หญิง นะฮะถ้าผู้ชายรับสายขึ้นมาเนี่ยแล้วคุณเป็นผู้ชายเนี่ย โอกาสที่เขาจะเข้าใจผิดเป็นอย่างอื่นนี่มีนะครับนะฮะแล้วก็เช่นวิเชียรอย่างเงี้ยครับวิเชียรเป็นชื่อผู้ชายนะครับเพราะนั้นถ้าผู้หญิงรับสายขึ้นมานะแล้วคุณเป็นคนคุณคนโทรเป็นผู้หญิงคุณก็ต้อง identify นะครับว่าโทรมาทำไมนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเรื่องของใช้โทรศัพท์ซึ่ง ผม recommend ครับ เพราะวันนี้เนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ย เหงาครับ อยากจะได้การพูดคุยนะฮะอยากจะได้การสัมผัสที่มันแบบเป็นอะไรที่มัน real จริง ๆ แน่นอนครับมันจะมีหลายคนที่บอกว่าฉันไม่อยากคุยแล้ว ฉันไม่อยากอะไรแล้ว อันนั้นคนส่วนน้อยนะครับ ผมยืนยัน ผมทำ direct marketing มาทั้งชีวิต นะรับรองได้ได้ผลแน่ และสุดท้ายครับก็เป็นช่องทางที่เราใช้กันดาดดื่นครับก็คือออนไลน์ เวลาพูดถึงออนไลน์แล้วมันยาวใหญ่เยอะ นะฮะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะวันนี้ทุกคนไปออนไลน์พร้อมกัน ดังนั้นลูกค้าที่อยู่ในออนไลน์มันเท่าเดิมนะครับ นะแต่คนขายเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปแย่งกับเขาเยอะๆ มันก็อาจจะเหนื่อยหน่อย ก็มี สาม ช่องทางแบบนี้ครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมการตลาดแบบตรงครับ สวัสดีครับ